สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกม โอเคผมเข้าก็เลย ผมไม่รอเลย ติดนาน มันทำอะไรกัน อ่ะอันนี้แล้วกัน อาจจะได้ อืม อืมได้เจ็ดก็สมมุติแล้ว ได้เจ็ดก็สมมุติแล้ว อัดเกมอะไรเนี่ย แกแข่งฟุตบอลได้เจ็ดศูนย์ โอ้โหเกมเป็นนักวิชาชีพแน่เลย <laughs> ไปทำยังไงก่อน ทำยังไงก่อนเพื่อน สรุปให้เราได้เอาด้านไหน มันเต็มหมดเออใช่แล้ว แฮกเกอร์ คือมันเล่นยังไง อ๋ออันนี้เตะฟุตบอลแบบอเมริกา คือเขาเตะยัง เขาเตะมั่วหรือเปล่าเนี่ย เอ้า งงอยู่นะงงอยู่นะ งงอยู่นะ เตะกันมั่วเลยเพื่อน ไป ผมจะเตะเป็นอ่ะ เฮ้ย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 โอ้โอ้โอ้ปุ๊บปุ๊บโอเค โอ้ no ถึงแล้วเย่ เพื่อนแกอย่าแกอย่า มา เตะเข้าให้ เฮ้ยทำท่าได้ด้วย เงี้ยว แบบ งงไหมล่ะ ต้องรอให้เขาส่งก่อนไหม ค่อยมาอันนั้นหรือเปล่า ถ้าทำอย่างนั้นจะเป็นแฮกไหม เฮ้ยมันไม่แฮกแล้ว อ่านเนี่ยอาจารย์จะแกจะอ่านเนี่ย โอ้ย เฮ้ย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 ทำอะไรกันนะ ยอด ยอด ยอดเลยหนึ่งหนึ่งเลย ยอดเพื่อน เพื่อนสุดยอดอ่ะสุดยอด
อัดวิดีโอไว้เหรอ
เย็ด นี่มันมีท่าไหม เอ้ยปวดหลังอ่ะ มีท่าแบบเนย์มาร์ไหม แล้วมันไปไม่มีสิ้นสุดเลย ไปเลย ไปเลยไกลๆอ่ะ เพราะนี่อาจจะเป็นแฮกก็ได้ เฮ้ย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 เล่นไม่เป็น เอาเอา อืม เออ เฮ้ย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  มาแล้ว มาชัวร์เลยคนนี้ มาแบบราดโอ้โหโอ้ มาแล้วมาแล้ว เตะเลย เข้าประตูไหมไม่เข้าอีก อันนี้ก็เตะกันมั่วเลยอ่ะ โอเคนะครับมาแล้วมาแล้วครับโอ้โอ้ เฮ้ยเข้าประตูครับโอเคครับลั่นไปข้างนอก อย่านะอย่า ทุกคนดูข้างบนครับ ผมจะชนะไหมเนี่ยวันนี้ มันก็สองเท่าตลอดอะ ถ้าเรียกเออเพื่อนเตะก่อน โครงกระดูก โอ้ เป็นแบบลูกบอลดีได้ เฮ้ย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  มาเดี๋ยวทำเองมา มา มาเอาให้มันครบสูตรเลย เอาให้มันครบสูตรเลย สุดยอด
เปิดได้เหรอ
อ่านี่ก็เงียบอ่าไปเลยไปสุดยอดเลยเพื่อนโอเคครับเข้าเลยครับสามสอง เข้าแล้ว เพื่อนไม่เตะเพื่อน อ่ะเอานี้ อันนี้ก็จริงแล้วไม่เข้า อย่าให้อย่าให้ไม่เข้านะอย่า อุ้ย เอ้ยโอเคเขาใช้ความขี้โกงมาแล้ว สุดยอด ผมโดนนำแล้วอันตายไปด้วย อู้เลยโอ้ไม่ หลงทาง เอ้ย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  โอ้ไม่ เตะโว้เลย รับไม่ได้ หรอกเอ้ย มันเตะ เตะไปทางนู้นไม่ใช่เตะไปทางนี้ เฮ้ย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  เฮ้ย คิดส่งมั่ว ส่งไปให้ทีมฟ้าเพื่อ เหมือนเริ่มแฮกแล้ว เฮ้ย มีความแหลกนะ แต่ก็ลื่นนะ สุดยอด โรนัลโดกาย โรนัลโด โรนัลโด ใช่โรนัลหรอ ก็เก่งเกินไปไง เฮ้ย ลูกบอลดีดได้ เพื่อน อย่าบอกนะว่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟ hack อ่ะ เออไม่อยู่เซิร์ฟ hack ได้ไหม สามสุดยอดเพื่อน เออเตะโอเค ให้มันเข้าสี่สามเลยเพื่อน ยอมแพ้แล้ว ไปเตะไปไกลเลย โอเค ทีมแฮกเกอร์ ลูกบอลมันจะดีดเหรอ มันจะดีดไปมั่วเลยอะ อ่ะผมทำดีๆนี่ไม่ได้ แต่ทำตรงๆนี้ได้คืออะไร เฮ้ย อย่า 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 โอเคเพื่อนยอมแพ้แล้วจะออกเกมแล้ว <laughs> ไม่เอาเลย แกแฮกเกินไปอ่ะ เพื่อนเอาดีๆนะ โอเคมันส่งมา หนึ่งวิเท่านั้น หนึ่งวิเท่านั้น หนึ่งวิเท่านั้นเข้าเลยลูกบอลดีดเอง มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคเพื่อน เพื่อนยิงเลย สุดยอดเลย เฮ้ยโอ้ my god โอ้ยโอ้ยจะโอ้ย จะชนะไหมเนี่ย โอ้ย อีกแค่สิบห้าวิสุดท้าย ไม่ชนะแล้ว ยอมแพ้แล้ว เสมอก็ให้มันเสมอเลย มันนับติดลบไหมเนี่ย มันต้องมีคนเดียวที่ชนะหรือเปล่า โอเคครับ ติดลบเลยครับ ติดลบครับ เพื่อน ทีมเมื่อกี้นายชนะ ทีมนี้นายแพ้ ทีมเมื่อกี้นายชนะ อืม ลาดเขาให้ แล้วก็ลาดเข้าให้ ลาดเข้าไป ลาดเข้าไปให้หมดอะอะเอาไปให้หมด เอาไปทั่วเมืองเลยอะอะสุดยอด ตายเข้าไปใหญ่ คือเราทำอย่างเนี้ย อย่างนี้มันลูกบอลดีดเอง เฮ้ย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  ผมขอเซิร์ฟดีๆได้ไหมอ่ะ อ้าว What แล้วเลเวลหนึ่งร้อยหนึ่งมาเลยจังเลย ไม่ใช่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดแล้วครับ ให้แค่เตะไปเตะมาเนี่ย คือจำกัดเวลาแค่ห้านาทีไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุดยอดเพื่อน สุดยอด ทุกคนดูได้เลยครับ สุดยอด ยอดเลยโดนน้ำแล้ว อ่ะเพื่อนเพื่อนก็เตะเป็นแฮกหน่อย ลูกบอลดีดิ คนเนี้ยก็เป็นแฮกแล้วนูบคนเนี้ย เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรกันอะ เตะบู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเกือบตาย ยิงแม่นมาก เพื่อนยิงแม่นมาก เฮ้ย อุ้ย เพื่อนเพื่อนเตะอะไรของแก เตะไปไกลๆ โอ้โอ้ยโดนโดนลุมแล้ว ทีมฟ้าโดนลุมแล้วครับ ทีมผมโดนลุมแล้ว โอ้โอ้ไม่ โอ้ไม่ โอ้ โอ้โอ้ใช่เกมมาโอ้โรเบิร์ตเกนปะตะตะตะ โอ้ไม่โอ้โอ้ชิโอ้ไม่ชิตุกาลิเกโอเคอาริกาโตขอใส่อีมัสโอเคแล้วก็ได้ไอ้จะจะเอ้ยจะโดนนำใช่ไหม มันจะนำแล้วเนี่ยจะชนะไหมโน โนกายไอเอ็ดเอ็ดโอ้โอ้แต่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 โอ้โอเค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  how are you โอ้ยเกือบ
เขาเป็นร้านข้าวมันไก่
โอ้ย
จนลุงคนนี้เขาบอกว่า
อันนี้ก็ตลกแล้วโอ้ไม่อาจจะกระตโอเคครับ
เพราะว่าเพื่อน
ไม่ไม่
ใส่ตะไคร้ใส่ร้านร้านข้าวมันไก่นะแล้วเขา
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ กู๊ดบายครับ
เขาเอาเอานี้มาให้
เจอกันคลิปหน้านะครับ